ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ผมบอกเลยสาวๆกดซื้อได้เลย อันนี้เนื้อเนื้อลิปดีจริง
สวยมากอันนี้ให้ดูข้างเดียวก่อนพี่แน็กว่าแบบเวลาที่เราแบบลงไปเห็นป่าวว่าแก้มมันจะดูมีสีขึ้นมานิดนึงจากอีกฝั่งหนึ่ง
เนี่ยพี่ซันลองดูให้หน่อย
น่ารักมากนี่
เขาเกลี่ยแล้วดูธรรมชาติมากเลย
เหมือนแบบบ่มแดดมา แต่ว่าเรายังไม่ลืมนะ เดี๋ยววันนี้ตอนกลางๆไลฟ์เราจะแบบจับพี่แน็กแต่งหญิงกัน
ใช่ วันนี้แต่งสวยเลยเปลี่ยนชุดได้ปะเนี่ย
นะ เปลี่ยนเป็นหนูเอาหนูเอาชุดหนูมาแบบเพชรทั้งตัวแล้วเป็นซีทรูด้วยนะโกนขนยัง
เออ ดี ยังเลย
ไม่เป็นไรชอบมันดูเซ็กซี่มันปนปน
เต็มเหนียว
เออรุ่นนี้นะคะจะเป็นลิปที่เป็นลิปมันเหมือนกันค่ะ คือทั้งแบรนด์ของนั้นเนี่ยแบรนด์ลิปปิดจะเป็นลิปมันหมดเลย แต่รุ่น Water Bomb หรือที่ปักตะกร้าอยู่ตอนนี้จะเป็นลิปมันรุ่นที่มีสีชัดขึ้น สีแน่นขึ้นนะคะแล้วจะมีทั้งหมดสามสี
อืม
สีแรกเป็นสีส้มกลิ่น peach tea ใครชอบลิปที่ออกโทนสีส้มๆหน่อยนะคะ ก็ซื้อเป็นแท่งนี้ ส่วนในตะกร้าถ้าสังเกตดีๆ จะมีสีชมพูด้วย อันนี้นะคะจะเป็นกลิ่นเบอร์รี่แจม กลิ่นจะเหมือนตระกูลเบอร์รี่พี่แล้วก็เป็นแยมด้วย
ชอบ
สีน่ารักไหม
อืม น่ารัก สีดูแบบว่าแบบอ่อนๆนะ ธรรมชาติ
ใช่ สีชมพูนี้จะเป็นแบบว่าสีชมพูสายหวาน ใครที่บอกเป็นหวานหวานแบ๊วแบ๊วนะคะ แนะนำให้ซื้อสีชมพู แต่ใครที่บอกว่าเป็นตัวแม่หน่อย
อืม
ต้องสีแดง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองลองเลือกใช้อันนี้ทิ้งไว้ให้ผมบ้างนะ
เดี๋ยวหนูให้ไว้เลยทั้งเซตเลยค่ะ
อ่า
สีแดงนี้เป็นสีที่ขายดีสุด พี่เชื่อปะ ตอนหนูทำลิปอะคือหนูเป็นบล็อกเกอร์มาก่อนก่อนมาเป็นเจ้าของแบรนด์
ครับ
ตอนทำลิปหนูบอกเขาว่าหนูเป็นคนชอบทาสีนูดๆสีธรรมชาติหนูบอกว่าสีธรรมชาติต้องขายดี สีแดงไม่ต้องสต็อกเยอะ
อืม
ใครมันจะไปชอบทาสีแดงทุกวัน
อืม พอถึงเวลาจริงเป็นไง
ปรากฏสีแดงแม่งขายดีสุดทุกรุ่น
หมด อืม
หนูเลยว่าอ๋อคนไทยชอบทาปากแดงจริงด้วย
ใช่ผมยังผมยังติดเลย พอตอนหลังอะผมเนี่ยกลายเป็นว่าทาปากแดง
อ๋อ
ทาแดงหนักๆไว้ก่อนด้วยเวลาทำงานบางทีเข้ากล้องหน้ามันสิ
ใช่นะเราเวลาทาแดงปุ๊บมัน
มันดูสดชื่นอะ
มันเด้งขึ้นมา
มันดูสดสดชื่นขึ้นเยอะเลย มันดูแบบว่าหน้าตาสุขภาพดีขึ้น
ใช่ และสีแดงรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าขายดีมากตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตเกือบสามร้อยแท่งแล
อ่าอยาก้
ว
อยากรู้มีอันไหนที่อยู่มานานสุดนี่ตัวไหนอะ
นานสุดเลยรุ่นแรกของบริษัทหมดเลยนะเป็นอันนี้เป็นลิปมันที่ไม่มีสีแต่เป็นกันแดด
มา กันแดด
ลิปมันกันแดดค่ะ
นี่คือทาทั้งหน้าเลย
ไม่ทาแค่ปาก
อ่า
ไอ้จะกันแดดหน้าก็ไปทากันแดดหน้าสิ
อันนี้ อยู่นานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้ก็ปีกว่าแล้วค่ะ
ไหนมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าใช้ใช้ดีด้วย
ใครเคยใช้ลิปอิดแล้วช่วยมารีวิวให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม นี่มีมีมีหนุ่มๆบอกกดให้เมียน้อย อะไรวะเนี่ย
หนู
เอฟ ซี ผม
หนูจะต้องขอบคุณไหมหรือยังไงดีนะ
<laughs>
อ่ะ
มีเยอะยิ่งดี
แต่แล้วสำหรับหนุ่มๆที่ดูอยู่หรือสาวๆที่ดูแล้วบอกว่าไม่ชอบแต่งหน้า
นี่นี่ใช้ดีจริง
เออ
มีคนบอกใช้ดีใช้ดีมากครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
อืม
รุ่นนี้ช่วยปักตะกร้ากันมาให้หน่อยค่ะ
ใช้ดี
อันนี้เป็นลิปมันกันแดดนะคะ บางคนบอกว่าทุกวันนี้หน้าขาวมาก แต่เวลาล้างหน้ามาปากดำเหมือนไปอมอะไรมา
ใช้นี่ ใช้ ใช้ดีดีมาก กาทำน้ำร้อน
ปากชุ่มชื้นไม่ใช่ลิปหนู
<laughs> ใช้ดีจริง
เออ
นี่บอกว่านี่ใช้ดี นี่ชอบครับ
และรุ่นนี้วันนี้นะคะนัทจะลดให้เลยค่ะจากปกตินะคะลิปมันกันแดดตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทอันนี้แท่งใหม่พี่สวัสดได้เลยลองทานเลยกลิ่นจะเป็นองุ่นนะคะ
อ่า หุยหอมมาก
ใช่
คือ
หนูการันตีเลยว่าลิปหนูทุกรุ่นกลิ่นหอมมาก
เฮ้ย เหมือนองุ่นจริงๆเลยอันเนี้ยคือ
ใช
คือเห่มือนองุ่นเป๊ะๆเลยอ่ะ
เมื่อเพราะว่ามีสารองุ่นในนั้นด้วยและวันนี้จัดโปรให้เลยค่ะซื้อหนึ่งให้อีกหนึ่ง
หอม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 
โอ้ยทีมงานไม่ว้าวเลยซื้อหนึ่งให้อีกหนึ่งค่ะ
ไม่ถามถามก่อนวันวันนี้คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่เอ้ยให้หนึ่งนี่คืออะไรบ้างอ่ะ
รุ่นนี้เลยสีแท่งนี้
เฮ้ยอันนี้อันนี้หอมจริงอันนี้อันนี้ทารู้สึกดีจริง
ที่มีสีกับรุ่นกันแดด ใช่ที่พี่แน็กถืออยู่นะคะเป็นลิปมันกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ สิบห้าวันนี้จัดโปรให้เลยผู้หญิงก็ทาได้ผู้ชายก็ทาได้คือใครที่อยากจะกันแดดให้ริมฝีปากนะคะแนะนำเพราะปกติเนี่ยพี่แน็กรู้ไหมว่ากันแดดที่ทาหน้าเราไม่ควรมาทาโดนปาก
ทำไมอะครับ
เพราะว่าเวลาเรากินข้าวกินอะไรเนี่ยสารกันแดดตัวนั้นมันไม่ได้เป็นฟู้ดเกรด
อ่า
มันไม่ควรเอาเข้าปากแต่ว่ากันแดดที่อยู่ในลิปมันของลิปอิดนะเข้าปากได้กินได้นะคะ
อืม ปักได้เพราะเราใช้เกรดของดีทำเป็นเกรดที่เป็น
ใช่จูบกันได้จูบกันได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ
อ่า กินได้ อืม นี่ของดีกันแดดด้วย <laughs> ได้ไปหลายแท่ง
โอ้ขอบคุณค่ะ
ราคาดีจริงขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนมากเลย
วันนี้ราคาดีมากนะคะเพราะวันนี้นะมาจัดโปรวันเกิดของนัทด้วยแล้วก็ฉลองครบรอบหนึ่งปีลิปอิดพอดีด้วยนะคะ
เออ และแท่งเล็กๆนี่อะไรอ่ะ
อันนี้โอ้โหแท่งนี้แม่งโคตรปรากฏการณ์ใน TikTok พี่
ทำไมอ่ะ
ชื่อรุ่นว่าคลิกคลิก
อันนี้เป็นผมใช้สีนี้อ๋อ
เป็นลิปปากกา อ่ะลองลองพี่แน็กเช็ดสีเดิมออกก่อน
ได้
นี่ รุ่นนี้นะคะชื่อรุ่นว่าคลิกคลิกลาวาค่ะเป็นลิปเนื้อลาวาแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันร้อนนะคือเนื้อมันข้นเหมือนกับเนื้อลาวาเลยและดังมากเพราะว่า พอแล้วเออเวลากดมันคลิกๆแล้วมันก็จะดันเนื้อออกมานะมีสีสีด้วยกันซึ่งพี่แน็กกำลังจะสวอตสีชมพูนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลิ่น Rose Honey Pudding คือมีทั้งกุหลาบมีน้ำผึ้งแล้วก็เป็นกลิ่นขนมพุดดิ้งเป็นไงพี่
ต้องบอกก่อนว่าใช้นิดเดียวพอ
ใช้นิดเดียว
อ่าเพราะว่าแตะนิดเดียวปุ๊บเนี่ยมันออกมาเยอะมากเลยเนื้อข้นมากนะฮะคืออื่ม
เนื้อข้นมาก ใช อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะแล้ววันนี้
อืม นิดเดียวพอ
จัดโปรให้แล้วจะบอกว่าในตะกร้า TikTok รุ่นนี้ขายไปเกือบแสนแท่งแล้วนะคะวันนี้มาจัดโปรให้เลยจากปกติสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเคยลดสูงสุดนะเหลือสองร้อยสิบเก้าบาทแต่ในไลฟ์นี้ของพี่แน็กเอาเลยแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เอ๊ะ แต่นี่ไม่ให้อีกหนึ่งอันใช่ไหม
อันนี้ลดไงอันนี้ลดใช่
อ๋อโอเค เหลือเท่าไหร่นะขออีกทีนึง
เหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อ่าบอกเลยว่าเพื่อนๆเอาไปนะถ้าหนุ่มๆนะยังไม่เคยใช้อ่ะ กดตึกเดียวพอแล้วก็แตะนิดเดียว
ใช่
เพราะแตะนิดเดียวมันทั่วปากเลย
นะคะ
และนี่คือผมรู้สึกว่ามันจะดูปากแบบอุ่มอิ่มสุด ดูอมชมพูแล้วก็ดูแบบมีน้ำเคลือบๆอืม
ใช่ เพราะมันเป็นเนื้อที่แบบว่าเงาเงาออกมา เดี๋ยวนะขออนุญาตทาให้ดูว่ารุ่นเนี้ย มันจะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะที่พี่เล็กทาไปเป็นสีชมพูใช่ไหม
ครับ อ่าสีชมพู
แล้วก็จะมีสีส้มนะคะ ที่เป็นกลิ่นพีชนะคะ สีแดงนะคะ ที่เป็นต้องบอกเลยว่ารุ่นที่สีชัดมาก
มีเพื่อนๆถามว่ามันติดนานเท่าไหร่
อ่าต้องบอกว่ารุ่นนี้จะไม่มีทิ้งเนื้อ stain นะคะ เพราะว่าเป็นลิปมัน
ครับ
หมายความว่าคนที่แพ้พวกสี stain แพ้แอลกอฮอล์เนี่ย สามารถใช้ลิปอิดของเราได้เลย เพราะตัวนี้เองก็เป็นคนที่แพ้มากเหมือนกัน
ฮะ
นะฮะพี่แนทกำลังจะถอดเสื้อเหรอ หนูจะได้หยุดขายของแล้วหันไปดู
ได้ถอดแค่นี้
โอ้โห
โอ้ข้างในไม่ต้องดูแล้วไม่เหลือแล้วเหลือแต่พุงอืม
อ่ะ และสีน้ำตาลนี้เป็นสีที่ขายดีที่สุดในรุ่นนี้ เดี๋ยวนะขออนุญาตสวอตแล้วทาให้ดูนิดนึง
อืม
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้คนชอบทาสายฝอเว้ยพี่แน็ก
แบบว่าคือแบบ เห็นไปเลยว่าทาอย่างนั้นไปเลยใช่ป่ะสีแบบ
สี nude nude สีแบบน้ำตาล ดูแบบว่าเป็นตัวแม่ตัวอะไร
อืม ครับเพราะว่าบางคนปีปีทุกๆปีก็ทากันแต่สีแดงชมพูนะ ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนสีแบบ
ใช่ตอนนี้คนไทยแบบว่ารับเทรนด์สายฝอเข้ามาละนี่ แล้วนะจะบอกว่ากล้าพูดเลยว่าลิปอิดคิกคิกลาวา เป็นสีลิปมันที่เป็นสีน้ำตาลจริง ๆ นะคะแล้วนะจะทาบนปากให้ดูนิดหนึ่งนี่
อืม เนี่ยดูวิธีทาที่ถูกต้องนะครับ แต้มๆแบบนี้ไป ถ้าทา
แถบๆไปก่อน
ทาปืดแบบผมก็ออกทั้งปืดเลย
<laughs> แล้วรุ่นนี้มันจะเป็นแบบปากกา
มันมันขึ้นไวมากนะ ชัดแจ๋วเลยนะ
อ่า
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ